คุณเล่น ROV มากี่ปีแล้วครับ และคุณเคยสงสัยไหมครับว่าแท้งตัวไหนเนี่ยมันถึกที่สุด แล้ววันนี้ผมได้ทำการทดลองหยิบสี่แท้งที่ว่าน่าจะถึกที่สุดมาแล้ว มาดูกันครับว่าตัวไหนถึกที่สุด
โอ้โห คลิปนี้มีความรู้น้ำ
ตาจิไหลไว้
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับ ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ถูกกว่าเติมเอง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ พูดอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ ถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์และเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ไอ้ไอ้เติมเกมแน่
เริ่มต้นตัวแรกด้วยเตน จริงๆมาออกเสียงว่าเทนแหละ แต่รู้ไหมสาเหตุที่ผมไม่ออกเสียงว่าเทนเพราะอะไร อ่ะ ทุกครั้งที่ผมออกเสียงทอทหารนะ เทน <laughs> ลมเต็มไหม
ลมมาพอรับไหวแต่แปรงฟันด้วยนะน้ำลายเหม็นเชีย
เฮ้อจะบอกให้เอาบุญว่าเจ้าของช่องนี้แปรงฟันทุกสามปี
และพูดถึงเรื่องความถึกเตนเป็นฮีโร่ใน ROV อันดับแรกๆเลยที่ต้องพูดถึง
ชายชาตรีไม่มีถอย เยี่ย
มันแห้งไปแล้วเฮ้ย
อ้าวนอนไปตอนไหนวะเนี่ยง่วงก็ไม่บอกผมไม่ได้ง่วงแค่บาทามันเยอะเกินที่ limit ผมจะรับไหว
เรียกภาษาบ้านๆก็คืออ่วมตีน
และนอกจากเรื่องความถึกแล้วเตนเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ต้องพูดถึงเรื่อง
ข้าชายชาตรี มานี่ เยอะ
damage เพราะ
นี่เลย
ultimate ของเตนนั้นสามารถสร้าง true damage หรือง่ายคือ damage ขาวและมันเป็นอันตรายต่อ
เยอะ เยอะ เยอะ
carry ฝ่ายตรงข้ามมากถ้าเตนสามารถเข้าไปชิดตัวฝ่ายตรงข้ามได้
เยอะเยอะ
ไป
โอกาสรอดนี่น้อยสุดๆ
ไปแล้วค่ะ
อ้าว พูดไม่ทันขาดคำ
อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นก็คือ skill หนึ่งของเทนสามารถผลักศัตรูเข้าป้อมได้
เยอะ เยอะ
โอ
โอกาสรอดบอกเลยว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบสุดๆ
เยอะ
โอเมกา โอ้ยโอเมกา
มั่งรอดอีกแล้ว
และอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวของ
เฮ้ยเยอะ
โอเมกา
เตนก็คือ skill ติดตัวที่สามารถฟื้นฟูเลือด
เยอะ
โอ
ได้บอกเลยว่าลุมสี่ลุมห้าฆ่ากระบ่อยั่นโอ้ย
เข้ามาดิ โอ้ย โอ้ย
โอ
มึงพากไปไม่ดูกูเลยโอ้ย
เม
เออเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าเทนมันบางแปลกๆวะ
ธรรมดาละเกมตาม
และด้วยความถึกกับพลังการฟื้นฟูอย่างกับ Healing Factor ของเตนนั้นเป็นเรื่องยากมากที่เอาเตนลงแบบ
เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ ยิงเลย
ซอยซอย
ง่ายๆ
เยอะ
ซอย
เออเมื่อกี้กูนับได้สามวิ
และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเต
โอ้เฮ้ย
ซอย
นคือ
เยอะ
ซอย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 
การเข้า fight หาจังหวะให้เพื่อนเล่นไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปรับ damage ของฝ่ายตรงข้ามให้ได้นานที่สุด
มาแล้ว เพื่อนเข้าเข้า
ซอยซอย
นั่นแหละคือ
เข้า
ซอยซอยซอย
เตน
เข้าเข้ากูทุกดอกเลยอ่ะ
เมื่อกี้กูนับก็ไปถึงสามวิแล้วนะ
และสุดท้ายผมก็ให้เตนสอบตกเพราะว่าความถึกนางยังมีไม่มากพอ
อืม เออจะอะ กูเอะใจตั้งแต่มันบางแปลกๆแล้ว
เทนเม็ดส้มอันดับหนึ่งเขาก็ออกของกันแบบนี้แหละเชยว่ะ
เออใช่เหรอ
แม่นอีหลี
เออสงสัยตัวคติไปเองมั้ง
ขอเชิญพบกับผู้ท้าชิงคนต่อไปโตโลบอกเลยตัวนี้ถึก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 
โอเคถ้าเล่นเกมเสร็จแล้วมากินหญ้าหน้าบ้านให้ด้วย
โตแล้วเหรอ
มึงอะที่โดนอีแพนเค้กสวมเขาอะ
โอ้ไม่นะน้องแพนเค้กทำแบบนี้กับพี่ได้ไงเจ็บจี๊ด
โตโลเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายแทงที่มีทั้งเลือดและเกราะเยอะมากไม่ว่าคุณจะ
มา มาจิกจิกโอ้ยเอาพ่อจิกกระยกมา
tank creep tank คนหรือกระทั่งแทงป้อมไม่มีทางเอาลง
มา
ลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงแล้วเฮ้ย
แล้วใครสั่งใครสอนมันให้เข้าป้อมตอนต้นเกมวะน่ะ
ถ้าใจเรานิ่งก็วิ่งเข้าป้อมมั่งเลย
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญโตโร่เป็นฮีโร่ที่สามารถกดเลนได้แบบสบายสามารถกดดันคู่ต่อสู้และกดเลนคู่ต่อสู้ได้ดีสุดๆ
หมอ โอ๊ย
แหมกดเลนสบายมันตายคาป้อมแล้วน่ะ
และเปอร์เซ็นต์เลือดของโตโร่นั้นค่อนข้างที่เยอะมากถึงจะเห็นโตโร่เลือดแค่ครึ่งหลอดแต่ความจริงนั้นเลือดของโตโร่เหลือเยอะมาก
เอาตัว
อ้าว
กูโดน true damage
และเมื่อโตโร่ได้กด skill สองหรือไม่ก็ ulti แล้วโตโร่จะอยู่ในสถานะที่ไม่ได้รับสถานะ
หมอ โอ๊ยโอ๊ย
พูดอะไรวะ
หมอ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องการรับ damage แล้วโตโร่ยืนหนึ่งในเรื่องการรับ damage เพราะโตโร่สามารถรับ damage ได้เยอะมากเลือดนี่แทบไม่ลด
โอ้ยไหลเป็นน้ำเลย โอ้ย เลือดกูไหลเป็นน้ำเลยโอ้ยหมอ
ฮะ และถ้าถึกขนาดนี้ skill สองของกิลเดอร์ก็บอกเลยว่าจิบจิบ
เออ
เดี๋ยวนะเลือด creep ยังลดน้อยกว่าเลยป่ะน่ะ
และหน้าที่สำคัญอย่างการ tank Dark Slayer ที่ไม่ใช่ God Slayer ตอน สิบห้า นาทีบอกไว้เลยว่าจิบจิบแค่นี้เลือดแทบไม่ลด
เออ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  จี เอ็ม แอบไป buff Dark มาปะเนี่ยจะครึ่งหลอดแล้วนะหมอ
และฮีโร่ถึกๆแบบโตโร่ซื้อเวลาให้ทีมได้อย่างต่ำก็ยี่สิบสามสิบวิอะผมบอกเลย
หนึ่ง สอง สามโอเคเมื่อกี้กูนับได้สามวิ
จี เอ็ม แอบไป nerf โตโร่ตอนไหนวะ
อ๋อแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่อง assassin มาล้วงโตโร่ พูดไปใครก็ขำลิงล้วงโตโร่เงี้ย <laughs> มีที่ไหนอะ
แล้วที่กูดูอยู่เมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ
และสุดท้ายผมก็ขอปัดให้โตโร่สอบตกเนื่องจากความถึกยังไม่พอความแรงยังไม่ค่อยมีและเข้า fight แป๊บเดียวเลือดก็หมดอีกแล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยอะ
อืมกูรู้แล้วที่ผิดพลาดคืออะไรสมองมึงอะ
เอ๊ะอย่าอย่าอย่าออกของแบบนี้มันถูกแล้ว skill สองโตโร่เป็นเวทก็ต้องออกของเวทสิในเมื่อโตโร่มันถึกอยู่แล้วก็ออกของเวทเพิ่ม damage สิ ใช้สมองอ่ะใช้สมองเม็ดม่วงเม็ดสมองทำแบบนี้ก็ทั้งนั้นแหละ
นี่มึงอยู่เซิร์ฟเดียวกูจริงปะเนี่ย
ฮีโร่ตัวต่อไปสกัดโอ้โหตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ถ้าพูดถึงเรื่องความถึกบอกเลยว่าถึกจัดถึกจัดแถมแรงอีกต่างหาก
โอเคตัวนี้ยอมรับว่าแรงจริงเคยโดนครั้งหนึ่งมันชาร์จหมัดมาวิ่งมาซัดเปี้ยงดี
ดีที่รอด
ดีที่มันเอา carry กูไปตูเลยรอด
ฮะอ้าว
และขึ้นชื่อว่าสกัดพลัง damage การฮุก
เฮ้ย
จัดโอ้โห
ขวาบอกเลยว่าแรงจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าส้มตำเจ๊สมศรีเผ็ดจัด เสียดาย execute ไม่ทัน
โอ้โหหมัดขวายังแรงขนาดนี้แล้วหมัดหมาจะแรงขนาดไหน
อันนี้ต้องไปถามลิเลียว่ะ
พูดเรื่องความแรงไปแล้วเรามาพูดเรื่องความถึกกันบ้างความถึกของสกัดบอกไว้เลยว่าต้นเกมไร้ป้อมก็บ่ยัน
เอ้ ย ย่า ย่า
พอพอพอ
ย่าถ้าเพื่อนไม่ดึงคอเสื้อกูไว้กูเข้าป้อมสองยันบ่อแล้วนะเฮ้ยมึงสะบัว
และหน้าที่สำคัญของสกัดนะครับก็เหมือนฮีโร่ประเภทแทงทั่วไปเลยก็คือ
เฮ้ย กัดมาแล้ว
ไอ้ดิจิตอล
การยืนรับ damage แล้วสร้างจังหวะ
เข้ามา
ดิจิตอล
ให้เพื่อนร่วมทีมดังนั้น สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เท่าไหร่มาโลดเอาตายไปตอนไหนวะเนี่ย
มันไม่ต้องห้าหนึ่งหรอกกูไปตั้งแต่หนึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วเรามาวัดความสามารถของสกัดกันดีกว่าครับว่าถ้าโดน
สกัดมาแล้วเว้ย
อย่าเข้ามา
damage เต็มๆเนี่ยจะรับได้ประมาณกี่วิส่วนตัวผมคิดว่าถ้าครึ่งหลอดเนี่ยใช้เวลาน่าจะประมาณเกือบหนึ่งนาทีเลยทีเดียวเอ้ย
ผ่าครับ
โอ้ย
ไปโดนอะไรมาวะน่ะ
ยา โดนอีเอ
อิลูเมียค่ะ
สกัดมีความสามารถในการ
เออ
burst damage ที่สูงแต่ความสามารถในการรับ
จิ้ม นี่ไงเออ
damage ก็สูงเช่นกันป้อมยิงเนี่ยลดแค่ติดเดียว
เออ เออ เออติดเดียวจริงไหมถึงเลือดกูได้เหลือติดเดียวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะปกติสกัดมันบางแบบนี้เหรอวะ
เออธรรมดาละเกมตาม
ตามบ้าตามบออะไรสิบเก้าเจ็ดวะน่ะ
และก็เป็นที่แน่นอนว่าฮีโร่ประเภทแท้งแพ้ฮีโร่ประเภทสาย carry ถ้ายืนรับ damage จากยอนเพียวๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยืนได้สักประมาณครึ่งนาทีนะ
มาแล้ว โดนกูเออ มา ลา ลาลาลา ครึ่งนาที
ครึ่งนาทีมันสามสิบวิแต่กูนับได้สามวิเพราะศูนย์ไม่มีค่าอ้อ
และสุดท้ายผมก็ปัดให้สกัดสอบตกอยู่ดีเพราะถึงจะแรงแต่กว่าจะเข้าถึงก็โดนไปเยอะแล้วก็ไม่ได้ถึกอะไรเลยสำหรับความคิดผมนะสกัดนี้แทบไม่ได้ถึกไม่ได้อะไรเลยอะแปลกปกติเห็นคนอื่นเล่นถึกถึกเล่นเองไม่ถึกเลยอะ
อาจารย์ โอ้โหใจดีมีออกตัดเลื่อนให้ด้วยนะกูควรดีใจไหมเนี่ย
เอาล่ะสกัดเม็ดลุงเขาก็เล่นกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
กูชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วมึงอยู่เซิร์ฟเดียวกูจริงปะเนี่ย
และแล้วก็มาถึงฮีโร่ตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะถึกที่สุดในกลุ่มนั่นก็คือ
เทพยอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีคำถามเฮ้ยเฮ้ย
มันเกินควบคุมไปแล้วกัปตันมันเกินควบคุมไปแล้ว
ก็เอาน่ะบางครั้งชีวิตคนเราในการเล่น carry มันก็ไม่ราบรื่นโดนบ่อยๆคุณต้องดูแลตัวเองให้เป็นและดังนั้นยอนจึงอยู่ในสายแทง
ชาร์จ เดี๋ยวครับคุณครูผมมีคำถามเออทำไมเลื่อนมันลดน้อยจังอะนั่นไงเป็นคำถามที่ดีกูว่าแล้วเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำ
และเมื่อต้องมาเจอฮีโร่ assassin อย่างอ้อยบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากมากแต่สิ่งหน้าที่ที่ต้องทำก็คือการแทงให้เพื่อนเป็นไงล่ะ
จ้าจ้า เจโย กูหวานเจี๊ยบ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ
สุดยอดแทงให้เพื่อนได้
เดี๋ยว
kill อืมดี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 
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันถึกแปลกๆวะ
และถ้าคุณอยากสัมผัสถึงความถึกของยอนแล้วก็เดินเข้าไปเลย
ด่าหน้ากันเข้ามา นี่ ยา
สี่หนึ่งห้าหนึ่งบ่อยันดูยืนได้ตั้งเยอะตั้งกี่วิเนี่ยเมื่อกี้นับได้ประมาณสามชั่วโมงอะ
ยา
นี่กัปตันผมมีคำถามผมนี่กลิ่นตุ่ๆจากเรื่องเรื่องนี้
และถ้าคุณเล่นยอนปุ๊บคุณจะสามารถเป็นสองในหนึ่งได้คือคุณสามารถทั้งแทงป้อมแล้วก็ทำ
มาสิวะ เย้ง เย้งเย้ง
damage กับป้อมในเวลาเดียวกันแถมรับ
เย้งเออโอ้
damage จากอ้อยได้ด้วยบอกเลยว่าสุดยอดสุดๆ
ยะ
เอาลงยากจังเลยว่าตัวเนี้ย
และถ้าคุณไม่เชื่อในความถึกดูนี่อ้อย
มา เออ
combo เต็มที่ลดจึงเดียว
ไม่เจ็บ
หลายๆฮีโร่กลัวที่จะโดนโอเมนล็อกแต่
เออ เออ
ถึงเลยดึงขน
ไม่
สะกิด
เนี่ย
มันไม่ใช่สำหรับยอนโดนทั้งอลิสเวทโดนทั้งโอเมน
สะกิด ไม่เจ็บ
เฮ้ย
ตี
ไม่เจ็บ
เฮ้ย
ยืนได้ทั้งวัน
ไม่คันยา
ถึกจังวะ
และดูผลประกอบการจากการยืนนาน
เฮ้ย
ยา
ของยอน
อย่า มาแล้วอย่า
เรียบร้อยเพื่อนเก็บหมด
เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นเซิร์ฟเดียวกับกูจริงปะเนี่ย
เซิร์ฟเดียวกันไม่ค่อยเท่าไหร่กูเกรงว่ามันเกมเดียวกันปะเนี่ย
และนี่คือระดับความถึกของมหาเทพยอนลำดับที่หนึ่ง ulti อิกนิส
เฮ้อขาใหญ่ เฮ้ยขาใหญ่ไฟ โอ้ยคันคันโอ้คัน
ลำดับที่สองวงเวทของอลิสเวทและอันดับ
คันคันเกิน
จ้าจ้า
ที่สาม
เออ
ใจโย
อ้อย
โอ้
โอ้โห
combo
โอ้โห
นี่แรงได้แค่นี้เหรอแรงได้แค่นี้เหรอมาเหอะ
กูท้อที่จะตีมันเหลือเกิน
ปกติฮีโร่ต้องใช้ skill เช็คพุ่มแต่ไม่จำเป็นสำหรับยอนยอนใช้หน้าเช็คพุ่ม
ตาเอ๋ตัวเองโอ้โหขนาดกูออกของเวทนะเนี่ย
และคุณไม่ต้องกลัวที่จะ
จ้าจ้า
มาสิวะ
โดนล้วงเพราะยังไง
ใจโย
เนี่ย
คุณก็ไม่ตายใน combo เดียวเอา
มาสิ
จ้าใจโย
จริงๆสี่ห้า
เออ
นี่ไง
ตัวเอาคุณลงหรือเปล่า
เดี๋ยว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 เอ๊ะกูก็ต้องหลวงหย่อนนี่หว่าแล้วทำไมกูหลวงมันไม่ลดวะไอ้ กูเล่นเกมเดียวกับมันจริงปะเนี่ย
และสุดท้ายนี้ผมขอยกให้ยอนเป็นแท้งที่แกร่งที่สุดในเกม ROV
เดี๋ยวนะไอ้ชาย เออถ้าเผื่อมึงเข้าใจอะไรผิดนะ ยอนมันเป็น carry
และในบรรดาแท้งทั้งหมดนะครับยอนก็เป็นฮีโร่ที่สามารถ burst damage ได้ค่อนข้างที่จะเร็วอีกหนึ่งตัว
โอ้โห นี่มึงไม่คิดจะฟังเลยใช่ไหมเนี่ย กูก็บอกแล้วเป็น carry มึงเซิร์ฟเดียวกันกับกูจริงปะเนี่ย
แล้วถ้าหากคุณสงสัยนะครับว่าผมใช้เซตอะไรทำไมมันยิงแรงเหลือเกินนี่นะครับเซตของผมสามารถใช้ได้ตามเลยครับ
โอ้ โห ตาเถนกูเกิดมาเล่นเกม RoV มาตั้งเกือบชีวิตกูไม่เคยเห็นยอนออกของแบบนี้
ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาตลอดเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายไปทานยาก่อนนะครับทุกคน รักทุกคนนะงุย
อ๋องุย งุยพอ